สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์สำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้วันที่ 13 เมษายนนะคะ 2564 ค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขเนาะมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนเลย สำหรับ บ้านเรานะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนมาสวนดอกไม้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตัดดอกไม้ส่งเนาะเพราะว่าก็ให้ได้วันหยุดเนาะให้ได้อยู่บ้านแล้วก็ได้ทำนู่นทำนี่เดินเล่นมั่งอะไรมั่ง แล้วก็มาเดินเล่นชมดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ก็ดอกไม้แปลงนี้นะคะ ก็เป็นแปลงใหม่ที่กำลังงามอยู่ ก็พร้อมตัดแล้วนะคะ ก็ตัดส่งลูกค้าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบ้างนะคะ ก็จะมีฝั่งทางนี้นะคะ ที่กำลังโตยังไม่ได้ตัดนะคะ แล้วก็ที่ตัดขายอยู่ก็กำลังเป็นแปลงนู้นนะคะ แปลงนู้นที่กำลังตัดขายอยู่ คุณนายตื่นสายที่บ้านเรานะคะ พร้อมขายอยู่ตอนนี้ก็คือร้อยสีนะคะ พร้อมตัดร้อยสีนะคะ ถ้าสมมุติว่าต้องการแบบ ประหยัดพื้นที่เนาะก็ตัดคละสีรวมกันไปนะคะร้อยสีเราตัดสีละ3กิ่งค่ะ3กิ่งร้อยสีก็300กิ่งนะคะ ราคา750 บาทรวมค่าส่งค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆถ้าสมมติว่าเพื่อนๆต้องการให้แยกสีนะคะ เราตัดสีละ10กิ่ง ถ้าแยกสีเนาะ แยกสีตัดสีละ10กิ่ง ราคา20 บาทนะคะร้อยสีก็1,000กิ่ง1,000กิ่งราคา 2,000 บาทนะคะ ค่าส่งอีก250 บาทที่เหลือจากค่าส่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าออกให้ เนาะ1,000กิ่งนี่ส่งประมาณ2กล่องค่ะ นี่แบบนี้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย มีทั้งสีสดๆ สีหวานๆนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะคะ ถ้าสมมุติว่าพื้นที่น้อยนะคะ สั่งชุดเล็ก 60 กิ่งเราจะตัดให้ 20 สี ราคา 190 บาทรวมค่าส่งนะคะ ชุดเล็ก 20 สี 190 บาทรวมค่าส่ง ถ้าชุดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ 30 สีนะคะ 30 สีราคา 250 บาทรวมค่าส่ง เราตัดให้ 90 กิ่งนะคะ สวยๆทั้งนั้น ส่วนแหวนเพชรนะคะ ด้านนี้ก็มีอยู่ 24 สีนะคะ แหวนเพชรตอนนี้มี 24 สี คลาสสีก็ราคาเดียวกันค่ะ 60 กิ่งราคา 190 บาทนะคะ ถ้าแยกสีก็ 24 สีก็ 240 กิ่งราคา 600 บาทนะคะ สีนี้คุณนายตื่นสายสีนี้เบอร์ 77 นะคะ สวยมากๆ สีสดมากๆ สวยมากๆเลยนะคะ แดดร้อนแล้วนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ Line @yung ใส่เครื่องหมาย at sign นะคะ แล้วใส่ yung นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0814007137 ค่ะ วันนี้ยุงลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย